ว้าว แต้ว ณฐพร ลุคนี้สวยออร่าเจ้าสาวจับหวานใจประณัยโผล่เม้นทันที อุ๊ยยังไง ซ้อมเป็นเจ้าสาว ปลูกต้นรักใช้สถานะแฟนกันมาหลายปีจนแฟนๆ ทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้มีข่าวดีในเร็ววัน สำหรับคู่ของนางเอกเจ้าแม่นาคี แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ กับหวานใจไฮโซณัย ประณัย พรประภา ที่พักหลังมานี้คลั่งรักขยันสาดความหวานออกสื่อให้เห็นกันตลอด ล่าสุดทำแฟนๆ แตกตื่นไม่น้อย เมื่อสาวแต้วได้ปล่อยเซตภาพสวยๆ ในชุดเดรสสีขาว คล้ายกับเจ้าสาวแสนสวยพร้อมแคปชั่นว่า Believe me if I look good it's not an accident งานนี้กวาดยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ไปถล่มทลาย แม้แท้หนุ่มประณัยยังส่งหัวใจให้รัวๆ เพราะตกตะลึงในออร่าความสวยของแฟนสาว